สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านจากที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายเป็นแนวทางของวันที่สามเดือนสิบสองเดือนธันวาคมจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าเมื่อนี้เป็นวันอังคารจ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยเนาะถึงแล้วเนาะวันอังคารจ้าวันที่สาม สำหรับผล นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สองจ้า วันที่สองวันจันทร์ นิเคอิรอบเช้าจะเด่นไปที่แปดเจ็ดวิ่งรูดสำหรับผลของรอบเช้าสามตัวบนคือศูนย์ศูนย์หนึ่งสำหรับศูนย์หนึ่งนี่ถ้าจำบ่ผิดมาแนวมาตัวเดิมของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะวันที่ยี่สิบเก้าวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วจ้ะถ้าจำบ่ผิดจ้ะ อ่าผลคือสามศูนย์หนึ่ง สำหรับวันที่ สองมาศูนย์ศูนย์หนึ่งโอ้โหบรินี้จากหนึ่งช่วงนี้แอมบรินี้จากศูนย์เลยเนาะช่วงนี้ศูนย์เดินดีเนาะจ้ะ มาหลายวันติดเลยเนาะอ่ะสำหรับสองตัวล่างรอบเช้าจะเก้าแปดเก้าแปดจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหมาเก้าแปดเลยสำหรับรอบเช้าของเฮาจะเข้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจะสองตัวล่างจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้านำแปดไปวิ่งไปรูดได้ รอบเช้าจะล่างเก้าแปด สำหรับตัวประกบคู่ นี่นี่คือรอบ วี ไอ พี นี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ ทางจอทางรูดเนาะจ้ะสำหรับ วี ไอ พี สามตัวบนนี่คือศูนย์สี่เจ็ด สี่เจ็ดนี่คือเขาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดอันนี้คือสำหรับนี่ V เลยจ้ะส่วนล่างแปดหนึ่ง อ่าหนึ่งแปดเนาะหนึ่งแปดกับเขาแปดหนึ่งโอ้โหสำหรับนี้ V ก็ถือว่าปังแล้วจ้ะ ถ้าเป็น เอฟ ซี จะได้ไปเป็นแนวทางเนาะไปเป็นแนวทางของนี่ V ก็ยินดีอีกรอบหนึ่งจ้ะส่วนนี้ปกติของเฮาคือเขาเด่นแปดวิ่งรูดแปด ล่างจ้ะอ่ะตามกันต่อรอบบ่ายจ้ะ เด่นไปที่สามสองวิ่งรูด ผลของรอบบ่ายสามตัวบนคือ สามศูนย์สองขบสามตัวบนเด่นสามรูดสามรอบบ่ายมาลักลอยจ้ะสาม สองศูนย์สามตัวบนรอบเสาจะสองสามศูนย์สามตัวบนรอบเสามาเต็มเต็มจ้า อ่าเด่นสามรูดสามของเราอยู่หลักลอยเนาะส่วนศูนย์สองเข่าสองศูนย์จะเน้นผิดตัว เด่น สองวิรุธสองมาโอ้โหบอกหอยได้นี้จากศูนย์เลยเนาะทางเสาทางบ่ายเลยเนาะจ้ะ สำหรับสองตัวล่างเก้าเก้าพลาดไปจ้ะ รอบเสาศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าแปดรอบบ่ายสามศูนย์สองเก้าเก้า อ่ะสำหรับแนวทาง นิเคอิของเราวันที่สองคือตามนี้เลยนอกจากจับคู่เข้า รอบบ่ายจากบนสามศูนย์สอง อ่ะรอบเช้าเข้าเด่นวิ่งลูดไปจะถือว่าโอเคอยู่เนาะแนวทางวันแรก ของเดือนวันแรกของสัปดาห์เนาะสำหรับนิเคอิวันที่สองเนาะจ้ะ อ่ะสำหรับวันที่สามมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้ะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้นะจ๊ะแอดจอยจะได้มีกำลังใจว่างแนวทางจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจะบัวสิเป็น หุ้นนิเคหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางลาวพัฒนาแนวทาง รัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจะสำหรับรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งเดือนสิบสองโอเค ปังมาตรงๆบ่ต้องกลับจะเน้นๆกันเลยทีเดียวอ่ารัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะเข้าสู่ได้แบบได้จากได้กะ สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยจะสำหรับรัฐบาลไทยของเราจะรอสรุปผลอีกทีคือวันลงแนวทางจ้า ตามนี้ สำหรับนิเคอิของวันที่ สามรอบเช้าเด่นไปที่เจ็ดและหกวิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะ มื้อนี้ตัวประกบคู่รอบเช้านี่รู้สึกว่า ตัดออกไปหลายคู่อยู่เด้อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า หกจ้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกแปดหก เก้าจ้ะ สำหรับรอบบ่ายสองหนึ่ง วิ่งลูดจ้ะ สองสาม สองแปด สองเก้า สองหนึ่ง ตามด้วยสองศูนย์ หนึ่งจ้าหนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดอ่าสำหรับครูเด่นเนาะถ้ามักถ้าชอบครูเด่นไทยแอดจอยบริจับให้ครูได้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักหรือว่าชอบหรือว่าถูกใจก็สามารถจับเองได้เนาะจ้ะการระวังครูเด่นรอบเช้าด้วยละกันเนาะครูเด่นรอบเช้าก็คือหกเจ็ดเจ็ดหกแกสำหรับครูเด่นรอบบ่ายสองหนึ่งหนึ่งสองกับแอดจอยจับให้อยู่เนาะหรือว่าครูเด่นเช้าบ่ายจ้ะถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้ะเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหกสองหกหนึ่งรอบบ่ายสองเจ็ดสองหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกประมาณนี้จะสำหรับ คู่เด่นอันนี้คือคู่เด่นจะสำหรับ ตัวเด่นวิ่งลูดของเราสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายจ้ะตัวประกบคู่คือการจะบางเถื่อบางข้างค่ะค่อนข้างสลับเพราะว่าแนวทางของแอดจอยคือเป็นสูตรเดียวกันแต่ว่านี่คือแอดจอยแยกรอบให้จ้ะถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้ะบางเถื่อบางข้างค่ะแนวทางสลับเสาไปบ่ายบ่ายมาเสาประมาณนี้ ถ้ามักถ้าชอบพิจารณากันเบิ่งจ้ะสำหรับตัวเน้นบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้า สองแปดสองเก้า หกแปด ตามด้วยเจ็ดสาม เจ็ดเก้า หกศูนย์ สำหรับแนวทางนิเคอิของเฮามื้อนี้ก็คือประมาณนี้เลยเนาะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆละค่ะเนาะจะขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณถูกการติดตามจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า